เวลา สิบสามจุดห้าศูนย์ น.นะครับกำลังพาผู้ป่วยนะครับ ส่งโรงพยาบาลทหารเรือแบบเร่งด่วนนะครับ มีค่าแซทที่ต่ำกว่า เก้าสิบสี่ นะครับ เป็นผู้หญิงหนึ่งรายนะครับลงส่งโรงพยาบาลทหารเรือครับ ตอนนี้เรามาถึงโรงพยาบาลทหารเรือแล้วนะครับ กำลังขึ้นไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาส่งถึงโรงพยาบาลทหารเรือแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวจิ๋วจบรายงานแค่นี้ก่อนนะครับว่าค่าแซกค่อนข้างต่ำนะครับผม สวัสดีครับ